สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอนาฏยศัพท์และภาษาท่า นาฏยศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เป็นที่รู้จักกันในวงการนาฏศิลป์ ภาษาท่า หมายถึง การแสดงท่าทางเพื่อสื่อสารความหมายแทนคำพูด ล่อแก้ว เป็นการปฏิบัติคล้ายการจีบแต่ใช้นิ้วกลาง โดยการเอานิ้วกลางเข้ามาจรดกับข้อแรกของนิ้วหัวแม่มือ ให้มีลักษณะเป็นวงกลม แล้วกรีดนิ้วทั้งสามให้ตึง อาจจะหักข้อมือเข้าหาลำแขนหรือหักข้อมือออก การจีบล่อแก้วจะจีบมือเดียวหรือจะจีบสองมือก็ได้ ม้วนจีบ การม้วนจีบเป็นกิริยาของมือจีบไหแล้วม้วนออกเป็นมือตั้งวง โบกจีบ การโบกจีบเป็นกิริยาที่ปฏิบัติต่อจากการจีบไหระดับหัวเข็มขัด แล้วเคลื่อนมือจีบออกเป็นลักษณะจีบคว่ำ ค่อยค่อยปล่อยมือออกไปตั้งวงบน สอดจีบ การสอดจีบต้องเริ่มจากการจีบไหแล้วค่อยค่อยเคลื่อนมือจีบให้สูงขึ้น เมื่อถึงที่หมายจีบปล่อยออกไปตั้งวง เช่น ท่าสอดสร้อยมาลา ส่ายแขน การส่ายแขนเป็นกิริยาของการส่ายหรือวาดแขนขึ้นลง โดยลำแขนตั้งมือตึงตลอดเวลา ปฏิบัติได้ทั้งส่ายแขนข้างเดียว และพร้อมกันทั้งสองข้าง การส่ายแขนข้างเดียว ท่าที่หนึ่ง ตั้งมือแขนตึงระดับไหล่ ท่าที่สอง วาดแขนขึ้นลงมาข้างลำตัวแล้วพลิกมือคว่ำหงายท้องแขนขึ้นระดับไหล่ การส่ายสองแขน ท่าที่หนึ่ง ตั้งมือทั้งสองแขนขึ้นตึงระดับไหล่ มือหนึ่งไหอีกมือหนึ่งคว่ำ ท่าที่สอง วาดแขนข้างหนึ่งขึ้นลงมาข้างลำตัว แล้วพลิกมือคว่ำหงายสลับกัน จดเท้า การจดเท้าจะจดด้วยเท้าข้างใดก็ได้ ถ้าจดเท้าใดให้อีกเท้าหนึ่งรับน้ำหนัก แล้วยกเท้าข้างที่จด โดยวางส้นเท้าลงที่พื้นใกล้กับเท้าที่ยืน แล้วดึงเท้าเข้าหาตัวให้จมูกเท้าแตะพื้นพร้อมกับยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย ถัดเท้า การถัดเท้าเป็นกิริยาการใช้จมูกเท้าถัดพื้น เช่น ถัดเท้าขวา ปฏิบัติดังนี้ จังหวะที่หนึ่ง ยืนให้น้ำหนักตัวอยู่ข้างเท้าซ้าย เท้าขวายืนด้วยจมูกเท้า จังหวะที่สอง เท้าขวาใช้จมูกเท้าใส่พื้นแล้วยกปลายเท้าขึ้น ใช้ส้นเท้าจรดพื้นแล้วยกเท้าขึ้นจากพื้น จังหวะที่สาม ก้าวเท้าขวาลงน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา ท่าไหว้ เป็นการพนมมือไหว้โดยประกบฝ่ามือใช้นิ้วเรียงชิดติดกัน ปลายนิ้วบานออกเล็กน้อย ยกมือขึ้นไหว้ระดับอก โดยให้นิ้วหัวแม่มือติดกัน ส่วนนิ้วทั้งสี่เปิดออก ปลายนิ้วตึง ท่าโศกเศร้า ไขว้มือประสานกันบริเวณหน้าท้อง ก้มหน้าเล็กน้อย สะดุ้งตัว เดินเซ ท่าเดิน การปฏิบัติถ้าจะก้าวซ้าย ให้มือซ้ายจีบคว่ำบริเวณชายพก มือขวาจีบข้างลำตัว งอแขนเล็กน้อยเอียงซ้าย ประสมเท้าซ้าย แล้วเดินมือให้มือซ้ายตั้งวงข้างลำตัว งอแขนเล็กน้อย มือขวาตั้งวงล่างระดับชายพก ก้าวซ้ายเอียงขวา ถ้าจะก้าวขวาให้ปฏิบัติเช่นเดียวกันแต่ตรงข้าม ท่าชี้นิ้ว จะชี้ด้วยมือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ ส่วนอีกมือหนึ่งอาจจะจีบหลังหรือเท้าสะเอว มือที่ชี้มีหลายระดับแต่ละระดับมีความหมายต่างกัน ท่าทั่วไปหรือพวกเรา ปฏิบัติท่าชี้มือคว่ำลงด้านหน้าระดับเอว แล้วตะแคงมือชี้ออกไปด้านข้าง หมายถึงพวกท่าน มากมายทั่วๆไปเป็นต้น ท่ากล้าหาญหรือสู้ มือข้างหนึ่งตั้งวงบน อีกข้างหนึ่งตั้งวงล่าง หรือแตะฝ่ามือที่หน้าขา ก้าวเท้าข้างเดียวกับมือล่าง น้ำหนักอยู่เท้าหน้า เอียงศีรษะข้างเดียวกับมือตั้งวงบน ท่ายิ่งใหญ่ ผายมือทาบพรมสีหน้า ก้าวเท้าหรือยืน สำหรับการนำเสนอก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ จัดทำโดยเด็กหญิงอธิกานต์ อินยาโน เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้น ม สองทับหนึ่ง เสนอครูเบญญาภา ภักดี